สวัสดีครับมาพบกับช่วงโปรโดนใจมันใช่เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มีแขกรับเชิญมานำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ทำโดยคนตาบอดนะครับ สวัสดีครับคุณหมูครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า นี่แนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อ ชื่อ ชื่อเล่นชื่อหมูนะคะ ชื่อจริงชื่อวาริน
ครับ
ไตรสนาคมค่ะ
อ่า วันนี้นะครับมาในนามกลุ่มของ เอส ไอ จี
กรุ๊ปค่ะ
อ่า ย่อมาจากอะไรครับผม
เอ่อ Sensory Intelligence Group ค่ะ
อ่า ก็คือในส่วนของเมื่อไม่นานมานี้ก็ประมาณครึ่งปีเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มีการอบรมนะครับ โดยทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผม เกี่ยวกับเรื่องของ Sensory คืออะไรครับ
Sensory ก็คือการได้เรียนรู้ อ่า ของการใช้ประสาทสัมผัส
อืม
ทดสอบผลิตภัณฑ์ทางชนนาค่ะ
หืม
ค่ะ
อ่า ซึ่งได้เรียนรู้กันมาจนเกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาอยู่หน้าเราแล้ว
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า Sensory ใช่ไหม
เอ่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่า ชื่อว่าอะไรครับ
เอ่อ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะเป็นชาค่ะ
ชาสมุนไพร
ค่ะ
อ่า ซึ่งฝั่งนั้นผม อ่า น้องตาลเป็นคนถ่ายเราอยู่นี่สีอะไรครับน้องตาล
สีเขียวค่ะ
สีเขียวก็คือ The Forest อ่า แล้วตัวนี้ครับ อ่า อีกตัวหนึ่งสีแดง
สีแดงตัวนี้จะเป็น Red Velvet ค่ะ
อ่า Red Velvet นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยเกิดจากในส่วนของฝีมือของเพื่อนๆคนตาบอดกี่ท่านครับผม
โอ้ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ท่านค่ะ
ที่ไปเรียนรู้กันกว่า หก เดือนนะครับผม กับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับการสนับสนุนสนับสนุนจากหน่วยงานไหนครับผม
เอ่อ เป็นมอเกษตรนะคะ แล้วก็ร่วมกับมบางมดค่ะ แล้วเราได้เอ่อ
อืม
ทุนสนับสนุนจากกฟผค่ะ
ครับผมแล้วก็บอกว่าเห็นได้ยินว่าชาตัวเนี้ย
ค่ะ
อ่า ชาต่างๆเนี่ย วัตถุดิบมาจากทางเชียงรายไร่หนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมครับผม
ถูกต้องค่ะ เป็นค่ะ
อ่า ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Red Velvet ตัวนี้นะครับผม เป็นแบบรูปแบบของ Tea Bag นะครับผม หนึ่ง หนึ่งกระปุกแบบเนี้ย อ่า อันนี้เป็นอันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
โปรโตไทป์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวแพ็กเกจจิ้งจริงจะออกมาอีกแบบนึง
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มีทั้งหมด สิบสอง ซองนะครับผม สิบสองถุงอะ
ค่ะ
Tea Bag ในนี้ส่วนผสมเป็นอะไรครับผม
ใช่ค่ะ ส่วนผสมเหรอคะ อันนี้จะมีทั้งหมด
ครับ
สี่ อย่างนะคะของเขา
อ่า ครับผม
เอ่อ เดี๋ยวนะ Red Velvet ตัวนี้ก็จะมีมะตูม
อ่า อ่า มีมะตูม
นะคะ แล้วก็จะมี
อ่า
เอ่
อะไรนะ หอมอะไรนะ
อ หอมมะลิ เออซึ่งเป็นดอกไม้
อ่าเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง
ใช่ ดอกไม้ตัวนี้อยู่ที่ประเทศจีนนะคะ แต่ตอนนี้สามารถที่จะปลูกในไทยได้นะคะ
ซึ่งเขาบอกตัวนี้นะครับ เบสหลักของเขาเนี่ยอ่าตัว
เป็นชาแดงค่ะ
ชาแดงนะครับผม
ค่ะ เป็นชาแดง
เขาบอกว่าหอมมากๆ เดี๋ยวผมต้องลองชิมดูเหมือนกัน
ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งเนี่ย เป็นในส่วนของ The Forest นะครับผม
ค่ะ
ตัวเนี้ยออกเข้มนิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว Red Velvet ขอแก้นิดนึงจะมีส่วนผสมอยู่แค่สามสามชนิดนะคะ
อ่า สามอย่างอ่าตัวนี้มีสี่นะครับ ตัว
ค่ะ
ตัว The Forest เนี่ยครับผม กระป๋องสีเขียวนี่ใช่ไหม
อืม
อ่า ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเบสหลักของเขาเป็นอู่หลง โอ้โห พูดถึงอู่หลงขึ้นมา
อืมอูหลงนี่เป็นชาดีเลยนะ
อ่า และคนจีนเนี่ยต้อง เดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษก่อน ภาษาอังกฤษเขาบอกส่วนผสมของเขาก็คือโกจิ
เบอร์รี่
น้ำลายไหลเลย โกจิเบอร์รี่แต่พูดภาษาจีนก็คือเก๋า
ใช่ค่ะ เกากี้
เก๋า เม็ดแดงๆที่อยู่ในพวกตุ๋นยาจีนทั้งหลายอะครับ อ่า แล้วก็มีส่วนผสม อันนี้เหมาะตอนกลางคืนเวลาหอมหอม เวลาคนที่นอนหลับเนาะ
เออใช่
คาโมไมล์
อ่าผสมดอกหอมมะลิด้วยนะคะสี่ชนิดเลย
อ่า อ่าสี่ชนิดนะครับผม เนี่ย ใครชอบเข้มต้องมา The Forest ใครชอบที่ละมุนต้อง
ต้องเป็น Red Velvet ค่ะ
Red อ่า ทั้งหมดเนี่ยก็ท่านสามารถที่จะหาซื้อได้นะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะเปิดตัวนำร่องของ เอส ไอ จี Group นะครับ มีเพจใช่ไหมชื่อว่า
ชื่อ เอส ไอ จี Group เลยค่ะเข้าไปเข้าไปเอ่อ
อ่า
search หาได้เลยคำว่า เอส ไอ จี Group
กดถูกใจและ
แล้วกดไลค์เพจเราค่ะ
inbox ได้เลย
ใช่ค่ะ
หลังไมค์ช่วงนี้เป็น Special Price ครับ ราคาพิเศษช่วงนี้คืออยู่ที่
อ่าถ้าเป็นกระปุกเดี่ยวนะคะจะอยู่ที่
ครับ
สองร้อยยี่สิบเก้า นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาซื้อแพ็คคู่
ครับ
เขาจะเหลือแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เท่านั้นเองค่ะ
อ่าแล้วเขาบอกจะมีอีก สาม สูตรตามมาในเร็วๆนี้แต่ถ้าคุณติดตามรายการโชว์โนอายของเราในช่วงนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
อืม รับไปเลยใช่ไหม
รับไปเลยค่ะหนึ่งชุดค่ะ
อ่า หนึ่งชุดได้ โอ้ คนเดียวได้สองกระปุกเลย
ใช่ค่ะ
มารับได้ที่ห้อง ไอ ซี ที นะครับ อ่า วันนี้ที่คนตาบอดไทยนะครับ ซึ่งวิธีการทำยังไงครับ ทำไงครับคุณหมู ช่วยบอกชื่อกรุ๊ปหน่อย
วิธีการเอ้ยวิธีการนะคะ
นะ อ่า คอมเมนต์ใต้คลิปมา
คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะเพจของเราจะชื่อเพจ
ครับ
เอส ไอ จี Group หรือว่า Sensory Intelligence Group นะคะ
อืม อ่า ให้ ให้ให้กดสะกดตัวย่อพิมพ์ลงมาหน่อยได้ไหม
อ่า ใช้ได้ค่ะ เป็น
อ่า
ตัว S นะคะ I แล้วก็ G แล้วก็วรรค Group นะคะเอส
อ่า เดี๋ยว
ไอ จี นี่ติดกันแล้วก็วรรค Group
ใครคอมเมนต์มาใต้ในแพร่ภาพสดของโชโนไอเนี่ยครับผม คุณรับไปเลย คนแรกนะ เอาคนแรกเลยนะ
ค่ะ
คนแรกเลยไหม
คนแรกเลยค่ะ
คนแรกเลย
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องบอกว่าอันเนี้ย ไปเรียนเบรนชากันมา มันยากมาก
ยากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องก่อนที่จะเรียนเรียนชาเนี่ยอาจารย์เขาจะสอนอ่า taste flavor ต่างๆทั้งหมด คืออาจารย์จะให้เราดมกลิ่นก่อนกลิ่นเนี้ยคุณแยกออกไหมว่าแต่ละกลิ่นน่ะในแต่ละกลิ่นของมันน่ะมันจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
อืม ครับ เนี่ยครับคุณเคยไปเจอว่า
นะคะ
เอ๊ะ มีชาแดง อ่ะ ชาดำ ชาเขียว ชาขาว ชาเหลือง ชาดำ ชาอู่หลง อะไรต่างๆ แต่คำว่าเบรนชาหมายความว่าเราเอาส่วนผสมวัตถุดิบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชา ผลไม้แห้ง หรือจะเป็นวัตถุดิบที่เป็น อ่ะ สมุนไพรต่างๆ
ใช่
มาผสมมาเบรนกัน แต่ว่าการผสมกันหลายๆอย่างเนี่ย การที่จะออกมาให้รสชาติมันดีได้เนี่ย มันต้อง มันต้องแบบลองแล้วลองอีกใช่ไหม
ใช่ลองแล้วลองอีกแล้วคือการพวกเนี้ยคือเราเราทั้งดมทั้งชิมทั้งสัมผัสมันต้องเรียนรู้ให้ครอบคลุมหมดทุกอย่างค่ะมันถึงจะทำได้เพราะว่าเอ่อการ blend ชาอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายๆคือเราลองแล้วลองอีก
ครับ
อันนี้เฝื่อนไปอันนี้
อืม
อันนี้ขมไปอันนี้หวานไปอันนี้ไม่เจอรสชาติชาเลยไม่เจอรสชาติอะไรเลย
ครับ
ก็ต้องทำใหม่แล้วในการในการที่เราเรียนรู้ของ sensory เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ อืม
มันไม่ได้ง่ายเลย
ครับ
รายการที่เราดมกลิ่นอาจารย์เขาจะให้มีกลิ่นต่างๆมาให้ดมเป็นกลิ่นที่เราอาจจะไม่เคยนึกว่าเอ๊ะมันมันจะมีกลิ่นนี้ด้วยเหรออาจจะเป็นกลิ่น
อืม อืม
พวกลมควันหรือว่ากลิ่นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เอ่อแล้วอาจารย์เขาจะมีทั้งหมดร้อยกว่ากลิ่นอะแล้วให้เรานั่งดมแล้วให้เราตอบให้เราตอบให้ได้ว่ากลิ่นที่เราเรียนมาทั้งหมดอะมีอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งยากมากแล้วก็ชิมอีกอันนี้ก็ต้องแยกส่วนผสมออกมาทั้งหมดว่า
ครับ
เอ่อเปรี้ยวกี่เปอร์เซ็นต์หวานกี่เปอร์เซ็นต์เขาจะมีตัวเขาจะมีตัวให้เทียบเอ่อการทดสอบเชิงพรรณนามันมีหลายแบบแล้วยากทั้งนั้นเลยต้องใช้สมาธิดีด้วยค่ะ
อ๋อ อืม เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่เพจ เอส ไอ จี Group นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัว อ่า ชาสมุนไพรจากทาง Sensory นะครับ ตอนนี้ออกมา สอง สูตรก็คือ The Forest แล้วก็ที่ อยู่ในมือผมอ่า
Red Velvet
เนี่ยครับ
อืม
และอันนี้ Red Velvet นะครับผม อ่า ซื้อเป็นแพ็คคู่ให้ในช่วงของขวัญปีใหม่ช่วงนี้ก็ อ่า แพ็คคู่เหลือเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
นี่คือช่วงโปรโมชั่นเลย
แต่อย่าลืมรีบตอบมาในโชโนไอแจกไปเลยคู่นี้เลย
ค่ะ
Red Velvet กับ The Forest ขอบคุณคุณหมูวารินครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า ไปช่วงต่อไปของรายการของเรากันเลย